พามาชมมันนาเทียบกันให้เห็นเลยเนี่ยท่านผู้ชมมันนา3 เดือนเกือบจะ4 เดือนแล้วล่ะครับ แจ่มนะ จัดว่าแจ่มอยู่นะครับโอ้ยดกอยู่นะ เห็นว่าก็ ดกเอาเรื่อง เอาเรื่องปุ๋ยสูตรนี้ครับ ทำขึ้นมาใช้เองในราคาที่ประหยัด 1 2 3 4 5 6 7มีอีกไหม8นี่หัวนี่8โอ้โห8 9หัวหัวข้างล่างอีก1โอ้โห แหลมเลย
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐเงานะครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมมันนานะครับอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่เราฉีดปุ๋ยนะครับ จากที่เราทำเองในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะเห็นว่าบางต้นนะครับใช้คำว่าบางต้นดีกว่าสูง สวยงามนะครับก็โอเคอยู่ แต่แปลงนี้นะครับส่วนหนึ่งเป็นแปลงที่ลอกหน้าดินไปเยอะพอสมควรนะครับก็จะมีบางส่วนที่สวยงามบางส่วนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าดินของเรานั้นหน้าดินของเรานั้น ลอกไปหมดแล้วนะครับแต่ผมจะพามาดู หัวมันนะครับหลังจากที่เราทำปุ๋ย ฉีดเองนะครับในคลิปก่อนๆนะครับว่ามันจะมีหัวให้เราหรือเปล่านะครับวันนี้ ก็จะพามาชมนะครับ โอ้โหสูงอยู่นะครับสูงเอาเรื่องเหมือนกัน โอ้โหต้นนี้ยิ่งสูง ท่วมหัวเลยทีเดียว ดินก็จะแตก ดินเริ่มแตกออกเยอะพอสมควรนะครับ แปลงนี้นะครับก็ไม่สมบูรณ์ 100% สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากพันธุ์มันที่เรามาปลูกนั้นต้นเล็กนะครับบางต้นก็เหี่ยวตายเห็นไหมครับเนี่ย ต้นเล็กๆที่ผมเอามานั้นมันไม่ใช่ต้นแก่นะครับอย่างที่ผมเอ่ยในคลิปแรกๆเลยว่า ควรที่จะเลือกเอาต้นที่มันแก่ๆนะครับอันนี้เป็นปลายมันอ่อนๆพอเรามาปลูกแล้วก็เหี่ยวตายนะครับ แล้วก็ดินตัวนี้ผมไม่ได้ไถให้มันละเอียดมากนะครับ ก็เป็นไถแค่2 รอบเองมันก็มีฟางเป็นบางส่วนอาจจะโป่งนะครับอาจจะเป็นดินที่ผุดลงไปแล้วมันโป่งมันก็ทำให้เหี่ยวตายแล้วก็ อาจจะเป็นพันธุ์มันที่ไม่แก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูหัวมันดีกว่า ขุดลองดูว่ามันมีหัวไหมผมว่าน่าจะมีหัวนะดินแตกขนาดนี้ ท่านผู้ชมว่ามีหัวไหมครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ โอ้โห เจอแล้ว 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 นี่ มีหัวอยู่นะ อึส อึส ขุดลงไปเลย ดูก่อน แจ่มนะท่านผู้ชม แจ่มอยู่ แจ่มอยู่ หัวใหญ่อยู่นะ มันตัวนี้อายุเกือบก็จะ 4 เดือนแล้วครับ 3 เดือนกว่าๆ เดี๋ยวผมจะเทียบหัวให้ดูเลย เดี๋ยวหาที่วางขวด M100 กัน อึส อึส นี่ เทียบกันให้เห็นเลย เนี่ยท่านผู้ชม ปุ๋ยที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย หัวเท่า M100 เลย เดี๋ยวควัดดูฝั่งนี้มีไหมเนี่ย น่าจะมีอยู่นะ อันนี้ก็เจอหัว โอ้โห แจ่มอยู่ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าผมใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ มันมีคลิปที่ผมทำปุ๋ยไว้อยู่นะครับ บอกว่าพิมพ์เข้าไปว่า ทำปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะครับ อันนี้ผมทำคลิปไว้เลยนะครับ เป็นปุ๋ยที่ราคาประหยัดนะครับ ที่เราทำขึ้นมาใช้เอง โอ้ย โอ้ย เนี่ย เอา อันนี้ก็มี <laughs> เดี๋ยวก็ปลูกถั่วดิน โตนะเนี่ย ถ้ามันนา 3 เดือนเกือบจะ 4 เดือนแล้วล่ะครับ แจ่มนะ จัดว่าแจ่มอยู่นะครับ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะโค่นต้นนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูต้นใหม่กันดีกว่า โอเค ถมมันไว้ก่อน <laughs> ถมมันไว้ก่อน เดี๋ยวตอนที่ว่าเราเก็บผลผลิตนะครับ มันจะหัวใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวว่าดูแค่ต้นเดียว ต้นนี้ก็ดินแตกเหมือนกัน โอ้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ กัน เนี่ย เรามาดูต้นนี้บ้างดีกว่า ดินไม่ได้แตกนะครับ แต่จะขุดดูเฉยๆ ว่ามีหัวไหม แต่ดินร่วนนะ ตัวนี้เป็นดินร่วนหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบดินเหนียว 100% แต่แปลงดินเหนียวก็มี หัวใหญ่ไหมตัวนี้ โอ้ มีหัวอยู่ นี่ไง ตัวนี้หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เราไปดูต้นอื่นกันดีกว่า โอ้โห ท่วมหัวเลยตรงนี้ อันเล็กๆ ดูต้นเล็กดีกว่า เดี๋ยวว่าหาดูแต่ต้นใหญ่ แต่ผมพามาดูต้นเล็ก ต้นเล็กต้นนี้มีหัวไหมเนี่ย แต่ดินแตกอยู่นะ น่าจะมีนะ มีไหมเนี่ย เอ้ย มี มีอยู่ มีอยู่ ต้นเล็กๆก็มีหัวอยู่ อ้าว แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ <laughs> หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ต้นเนี้ย เพราะว่าตามต้นนั่นแหละครับนะ ถ้าต้นใหญ่ก็ต้องหัวใหญ่ ตามทฤษฎี ถ้าต้นเล็กก็มันจะเป็นหัวเท่าแขนมันก็เป็นไปไม่ได้นะ นี่ดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ต้นใหญ่เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ดินก็แตกนิดนึง มีไหมเนี่ย โอ้โห มี นี่ก็มี อันนี้ผมปลูกใกล้เถียงนานะครับ เลี้ยงไก่ด้วย ไก่ก็ทั้งเหยียบทั้งอะไรต้น ตอนที่มันขึ้นมาเล็กๆก็ตายบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย ตัวนี้หัวไม่ใหญ่ หรือว่ามันใหญ่ข้างล่างนะ ถ้าได้แบบเมื่อกี้เนี่ยแจ่มนะ เหมือนต้นก่อนหน้านี้นะ มันก็มีหัวอยู่ โอ้ย ดกอยู่นะ เห็นว่าก็ นี่หนึ่ง สองเนี่ย หัวที่สองเนาะเนี่ย อึ๊ส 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 เฮ้ย สาม สี่ นั่น แจ่ม ห้า แจ่มอยู่นะ เนี่ย อึ๊ส อึ๊ส ลองเอาลงไปทางนี้สิ มีอีกไหม มีท่านผู้ชม นี่ก็มีหัวอีกหัวหนึ่งเนี่ยนะครับ นี่เนี่ย ข้างล่างก็มี โอ้โห ดกเอาเรื่อง เอาเรื่อง ปุ๋ยสูตรนี้ครับ ทำขึ้นมาใช้เองในราคาที่ประหยัด เอาซิ เอาซิ ดูหัวมันสิ มีอีกไหม ลองควัดรอบต้นเลย มันจะโค่นไหมเนี่ย เจอฝนมาเนี่ย แต่ฝนไม่ตกใส่เลยนะท่านผู้ชม ฝนไม่ตกใส่เลย มันแล้งจริงๆ ถ้าฝนตกมันจะหัวใหญ่กว่านี้อยู่ผมว่า แล้วต้นมันก็จะสมบูรณ์กว่านี้นะ โอ้ แจ่มอยู่ เดี๋ยวลองนับดูสิ ดกอยู่นะต้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอีกไหม แปด นี่หัวนี่แปด โอ้โห แปดเก้าหัว หัวข้างล่างอีกหนึ่ง โอ้โห แหลมเลย โอเค ปุ๋ยเราก็ราคาประหยัดเองนะครับท่านผู้ชม ใช้ไม่กี่บาทเองในการต้นทุนในการทำปุ๋ย สำหรับปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ทั้งมันสำปะหลังแล้วก็พืชให้ผลให้หัวนะครับ โอ้โห ท่วมหัว กระแจ่มนะนนยาวไปนู่น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ ชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเอ่ยกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ